สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BG Review นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการรีวิวตัว Figuarts Shinkocchou Seihou Kamen Rider Next Faiz นะครับก็จะเป็นร่างใหม่จากหนังครบรอบ ยี่สิบ ปีของ Faiz Kamen Rider Faiz Paradise Regain นั่นเองนะครับตัวกล่องเนี่ยก็จะมาสไตล์ของกล่อง iPhone เลยนะครับพื้นหลังเนี่ยก็จะเป็นพื้นหลังสีขาวนะครับแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นภาพซูมใบหน้าของ Next Faiz ประมาณนี้นะครับด้านข้างก็จะเป็นชื่อ Next Faiz นะครับข้างหลังก็จะเป็นพวกการตั้งท่าแล้วก็มีพวกของที่เขาให้มาอย่างร่าง Accel Form นะครับกล่องก็ราวๆนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูของข้างในกัน แล้วนี่ก็จะเป็นของในกล่องนะครับ ก็เริ่มจากคู่มือก่อนที่จะดูดีตามสไตล์ของ iPhone นะครับ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นมือที่เขาให้มานะครับ แล้วก็เป็นลูกเล่นของตัว iPhone ยี่สิบ Plus นะครับ สามารถเอามาใส่ที่มือได้ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นโหมดปืนนะครับ หรือว่า Burst Mode เนี่ยมันให้มาอันหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตัว Knuckle Mode ให้มาอีกอันหนึ่ง แล้วก็จะมีลูกเล่นในการเปลี่ยนเป็นตัว Accel Form นะครับ มีการเปลี่ยนชิ้นตา แล้วก็การหมุนตัวหน้าอกนะครับ รวมถึงตัว iPhone ยี่สิบ Plus ที่เขาให้มาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ จะเป็นของร่าง Accel Form ประมาณนี้นะครับ ตัว figure นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Kamen Rider Next Faiz นะครับ ให้มาตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีพวกมือแล้วก็ของต่างๆที่เขาให้มาประมาณนี้นะครับแล้วนี่คือ Figuarts Shinkocchou Seihou Kamen Rider Next Faiz นะครับตัวงานเนี่ยผมค่อนข้างชอบกับชุดแสดงจริงนะครับ รู้สึกว่ามันมีความสมส่วนกว่าเหมือนกัน อย่างช่วงไหล่เนี่ยมันจะดูไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวชุดเขาเนี่ยจะมีการดีไซน์ให้มันแบบพยายามให้มันมีความไฮเทคมากขึ้น มีความล้ำสมัยมากขึ้นนะประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็ยังคงเรื่องของตัวเส้นโฟตอนสีแดงเอาไว้นะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Kamen Rider Faiz นะครับ เห็นได้ว่า detail เนี่ยช่วงขากับช่วงแขนเนี่ยมันจะเพิ่มส่วนที่เป็นเกราะเพิ่มเข้ามานะครับ ก็ดีไซน์ให้มันดูแบบล้ำๆไว้หน่อยครับว่าเส้นโฟตอนเนี่ยก็จะยังมีอยู่ทั้งช่วงลำตัวช่วงขาแล้วก็ช่วงแขนด้วย แต่ว่าเส้นมันจะมีความหนาแล้วก็มีรายละเอียดที่มันดูเยอะขึ้นนะครับใบหน้าของ Next Faiz นะครับ มันจะไม่ต่างกับตัวไฟเก่ามากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันจะมีตัวที่เป็นกระจกหน้าเนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับ ตรงนี้มันการเปิดขยับขึ้นได้นะครับ มันก็ไม่มีหน้ากากสองชั้นประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ข้างล่างข้างๆนะครับ เห็นว่า detail เนี่ยมันจะมีเยอะขึ้นครับ แล้วก็ธีมสีหลักเนี่ยมันก็จะเป็นเพิ่มสีเทาเข้ามานะครับ detail จะเป็นประมาณนี้ ทำออกมาได้สวยเหมือนกับตัวชุดแสดงนะครับจริงๆผมไม่ค่อยชอบตัวไอ้หน้ากากซ้อนตรงนี้เท่าไหร่ผมคิดว่าจริงๆมีแค่อันเดียวก็น่าจะพอนะครับ มันเขาอยากให้มันล้ำก็เลยแบบมีข้างหน้าเพิ่มขึ้นมาซึ่งมันดูแปลกๆนิดนึงถ้ามองมาข้างๆเนี่ยก็โอเคอยู่บ้างนะ พอมองซ้อนข้างหน้าเนี่ยมันจะดูแบบแปลกๆหน่อยนะครับ แล้วก็มาถึงจุดเด่นของตัวไฟร่างนี้นะครับก็จะเป็นตัวจานขนาดใหญ่กลางอกนะครับซึ่งมันจะดูเทอะทะมากๆเลยและผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แหละ นะครับ จากบทสัมภาษณ์เนี่ยเขาจะบอกว่าตรงนี้มันจะเป็นที่เก็บ เอ ไอ ของร่างนี้นะครับมันจะดูค่อนข้างเทอะทะและก็เด่นเกินไปหน่อย ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะมีกิมมิคในการเปิดเป็นโหมดตัว Accel ได้นะครับก็คือทำการ หมุน แบบนี้นะครับแล้วมันจะสลับด้าน การเปิดร่าง Accel ประมาณนี้ ครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นกิมมิคที่ดีนะครับลูกเล่นเนี่ยคือมันไม่ต้องถอดเปลี่ยน ว่าทำการหมุนได้เลยนะครับต้องชมหน่อยเหมือนกัน detail ตรงเกาะเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าทำออกมาดูค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับตัวงานดูดีอยู่ ด้านข้างก็จะมี detail ข้างๆประมาณนี้ด้วยนะครับตัวเส้นสีเนี่ยก็ทำออกมาได้สวยนะครับ ตัวช่วงแขนจะเห็นได้ว่าตรงจุดขยับเนี่ยมีทำ detail ลงไปด้วยนะครับ เข็มขัดนะครับของตัวร่างนี้เนี่ยก็จะเป็นเส้นใหม่นะครับเรียกว่า Faiz Driver Neck นะครับก็จะเป็นเข็มขัดที่เขามีการดีไซน์ให้มันมีความล้ำยุคล้ำสมัยมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะมีตัวเส้นโฟตอนสีแดงอยู่ข้างๆด้วยนะครับ detail ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวโทรศัพท์นะครับเขาจะเรียกว่า Faiz Phone ยี่สิบ Plus นะครับก็จะเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ ที่ใช้ในการแปลงร่างนะครับเขาจะมีการแปะสกรีนภาพ ตอนแปลงร่างของไฟไปด้วยครับที่ด้านหน้ามัน อันนี้จะเป็นโหมดแปลงร่างนะครับ detail จะราวๆนี้ ทำการถอดได้นะครับก็อันเนี้ยผมลองดันแล้วมันขยับไม่ขึ้นนะครับไม่อยากฝืนมันมาก เราคิดว่าเขาน่าจะ fix เอาไว้ให้ทำการใช้ในโหมดนี้ได้อย่างเดียวนะครับก็คือเสียบเข้าเสียบออกประมาณนี้ แต่มันน่าจะค่อนข้างแน่นนะครับเพราะว่ามันล็อกด้วยตัวหนีบ ด้านล่างประมาณนี้ นะครับเวลาเราเสียบเข้าไปเนี่ย มันจะหนีบตัว ไอ้โทรศัพท์ด้านล่างเอาไว้ นะครับ ตัวเข็มขัดนะครับตอนแรกผมบอกว่ามันขยับไม่ได้นะครับแต่จริงๆเมื่อกี้ผมลองแล้วคือมันแน่นมากๆจนขยับยากนะครับแต่พอผมลองออกแรงนิดนึงเนี่ยมันก็ขยับได้นะครับ มันจะทำการพลิกขึ้นได้ประมาณนี้ครับเนี่ย พอขยับได้ครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะลื่นขึ้นนะครับแต่ครั้งแรกเนี่ยมันจะบาดเสียวนะเพราะว่ามันแข็งมากๆเลยนะครับ ได้เป็นราวๆนี้ ช่วงขากับเท้านะครับ ช่วงขาเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาจะมีการทำ detail ให้คล้ายกับพวกเกาะหุ่นยนต์นะครับเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันได้เป็นประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะมีเส้นโฟตอนอยู่ข้างๆนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขยับเนี่ยจากที่ดูเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับตัวไฟร่างแรกนะครับ มันจะได้ไม่เท่าขนาดนั้น แต่ detail เนี่ย จะเห็นได้ว่าทำออกมาได้ละเอียดอยู่นะครับ ฝ่าเท้าเหมือนกันนะครับ มีการทำ detail ใต้ฝ่าเท้าเนี่ยที่ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ถัดมานะครับ ก็เป็นจุดขยับกัน เริ่มจากช่วงหัวก่อนนะครับ จากไปด้านหลังเนี่ยจะได้ราวๆนี้นะครับ มาข้างหน้าเนี่ยก้มสุดจะได้ประมาณนี้ ขยับซ้ายขวาเนี่ยผมแนะนำว่าให้เอาตัวหัวชิดคอหน่อยนะครับ ช่วงปากเนี่ยจะได้ไม่ไปชนกับตัวปกคอนะครับ เพราะไฟเวอร์ชันแรกเนี่ยเวลาปากไปชนเนี่ยสีมันจะลอกครับ นี่เลยกันไว้ก่อน ก็จะหมุนได้ ราวๆนี้ เวลาขยับหัวเนี่ยผมแนะนำว่าให้จับข้างๆนะครับ อย่าไปโดนข้างหน้ามันมาก เพราะว่าตัวกระจกเนี่ย มันจะหลุดง่ายอยู่นะครับ ขยับช่วงแขนกับไหล่นะครับ ช่วงตัวเกาะไหล่เนี่ยมันจะติดกับตัวช่วงแขนแทนนะครับ แบบตัวอื่นทำการขยับมาข้างหน้าได้ราวๆนี้นะครับ เวลายกขึ้นเนี่ยจะยกขึ้นได้สูงประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวแขนนะครับจะขยับ ซ้ายขวาขึ้นลงได้ประมาณหนึ่งนะครับ หมุนรอบได้ นะครับ ตัวไบเซปขยับหมุนได้นะครับ ช่วงศอกนะครับก็เป็นสองจังหวะ ได้ประมาณนี้ ครับอันนี้สุดแหละ มือนะครับหมุนได้รอบประมาณนี้เลย นะครับ ช่วงอกกับเอวนะครับ เอียงไปข้างหลังเนี่ย จะได้ราวๆนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน มาข้างหน้าเนี่ยจะไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่าช่วงเกาะตรงจานตรงนี้เนี่ยมันชนกับข้างล่างนะครับ ให้มันงอได้แค่ประมาณนี้นะครับ แทบไม่ลง นะครับ หมุนเอียงซ้ายขวาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ขยับได้ประมาณหนึ่งอยู่นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นช่วงขากับเท้านะครับจุดขยับของเขาจะให้ดูเนี่ยช่วงขามันจะเหมือนกับตัวไฟร่างแรกนะครับ แต่ว่าช่วงเท้าเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ช่วงขานะครับ ยกขึ้นสุดได้ประมาณนี้นะครับสิบองศาอยู่ ออกข้างได้ราวๆนี้ นะครับ ก็ถ้าลงมายกขึ้นสุดก็จะได้ราวๆนี้ ไปข้างหลังนะครับก็ได้ประมาณนี้ ต้นขาขยับ ได้นะครับ แล้วก็ ไปเข้าออกได้ ช่วงเข่านะครับก็เป็นสองจังหวะ ได้ประมาณนี้ ช่วงเท้านะครับ ขยับ ขึ้นสุดได้เท่านี้นะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ ลงสุดก็ได้เท่านี้นะครับ แต่ไม่เยอะเท่ากับตัวร่างแรกนะครับ ขยับเข้าข้างในได้ นะครับ ขยับ หมุนซ้ายขวาได้ หน้าเท้าขยับขึ้นได้ประมาณนี้ จุดขยับไปแล้วก็มาทำการจัดท่ากันต่อนะครับ ท่าแรกเนี่ยก็จะเป็นท่าหลังจากแปลงร่างของไฟนะครับ ที่เขาจะทำการยกแขนขึ้นมาวางไว้ข้างลำตัวแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าออกมาดูดีไม่เลวเลยเหมือนกัน ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นอีกท่าหลักของไฟนะครับ ก็คือท่าที่เขาทำการยกมือขึ้นมาสะบัดหลังจากแปลงร่างนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าออกมาดูดีและก็ดูเท่มากๆเลยเหมือนกันนะครับ แต่เป็นท่าต่อยของไฟดูบ้างนะครับ ซึ่งก็ถือว่าออกมาดูดีใช้ได้เลยนะครับ คือถ้ามองมุมนี้เนี่ยมองแค่นี้คือโอเคเลย แต่ถ้ามองเต็มๆก็จะพบว่าเท้าเนี่ยมันจะเขย่งนิดนึงนะครับ เพราะว่าขยับเท้าเขาเนี่ยจะทำได้ไม่เท่าร่างหลักนะครับ ซึ่งมันจะวางเท้าได้ดีกว่า อันนี้มันเลยจะเขย่งขึ้นมาหน่อย แต่ว่าการวางเนี่ยก็ถือว่าวางได้ แต่มันจะไม่ได้มั่นคงมากเท่าไหร่ แต่เป็นท่าเตะกันต่อนะครับ ก็จะเป็นท่ากางขาเตะสูงนะครับ ซึ่งตัว Next Faiz ทำการกางขาได้เยอะ แล้วก็ทำการจัดท่าเตะออกมาเนี่ยถือว่าดูสวยดูดีเลยนะครับ แต่ว่าการยืนด้วยขาข้างเดียวก็ต้องทำการจัดตำแหน่งตัวขากระเท้าหน่อยนะครับ ผมเองเนี่ยก็จัดอยู่นานเหมือนกัน แล้วก็จากการที่ตัว Faiz Phone ยี่สิบ Plus เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนนะครับ เราสามารถทำการจัดเป็นฉากที่ตัวไฟเนี่ยทำการกดจิ้มหน้าจอได้ด้วยนะครับ เพื่อทำการเปิดใช้งานฟังก์ชันต่างๆนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับก็จะเป็นตัว Faiz Phone ยี่สิบ Plus โหมดปืนนะครับ ก็จะเป็นรูปร่าง ปืนที่เขาทำการเลื่อนตรงข้างหลังเนี่ยลงมานะครับ เป็นประมาณนี้ ที่หน้าจอนะครับก็จะเป็นโหมดปืนประมาณนี้เลย ซึ่งอันนี้เขาจะเรียกว่า Burst Mode นะครับ ซึ่งจะเป็นของเก่าเนี่ยเป็นโหมดยิงต่อเนื่องนะครับ ซึ่งก็จะมาจากรูป เลเซอร์ที่มันยาวๆตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการชาร์จปืนนะครับปุ่มสีเหลืองตรงนี้ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นปุ่มย้อนกลับเพื่อทำการเปิดใช้งานฟังก์ชันอื่นๆได้นะครับ ท่านี้นะครับก็จะเป็นท่าที่ Next Faiz เนี่ยใช้โหมดปืนของตัว Faiz Phone ยี่สิบ Plus นั่นเองนะครับ มันก็จะมีมือในการจับปืนแบบนี้มาให้นะครับ การจัดท่าเนี่ยก็ออกมาได้เป็นราวๆนี้นะครับ ตัวปืนเนี่ยจะค่อนข้างเล็กหน่อยนะครับ การจัดท่ามันก็ดูแบบ เล็กๆราวๆนี้เลย ที่ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว Faiz Phone ทเวนตี้ Plus ในโหมดสนับมือนะครับ หรือว่าตัว Knuckle Mode นั่นเองนะครับ เขาจะทำการดึงในตัวข้างๆเนี่ยลงมานะครับ ก็ใช้ไปที่จับ และข้างหน้าเนี่ยก็จะมีภาพประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นการสกรีนสติกเกอร์แปะลงไป สีเหลืองๆเนี่ยผมก็ไม่ชัวร์ว่ามันเป็นตัวชาร์จหรือเปล่านะ เพราะว่าโหมดปืนก็มี โหมด Knuckle ก็มีนะครับ ตัวเนี้เป็นการย้อนกลับเพิ่มการกดแอปอื่นๆนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีสัญลักษณ์รูปไฟด้วยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการกดเพื่อใช้ท่าไม้ตายแกน Impact นะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นกันดู ท่านี้นะครับก็จะเป็นท่าที่ไฟทำการเอาสนับมือเนี่ยไปกำไว้ที่มือขวานะครับ ก็จะถือด้วยมือซ้ายก่อนแล้วก็เอามือขวาเนี่ยมากำที่ด้านหลังนะครับ จะได้ออกมาเป็นท่าประมาณนี้ ผมว่าดูดีอยู่นะครับ ท่านี้นะครับก็จะเป็นการใช้งานตัว Faiz Phone ทเวนตี้ Plus Knuckle Mode ของ Next Faiz นะครับ ซึ่งเขาจะใช้แบบสนับมือในการชกออกไปข้างหน้านะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยในหนังเขาจะไม่ได้ใช้ให้เราเห็นนะครับ แต่ฟิกูอาร์เนี่ยสามารถทำการจัดเป็นท่าออกมาได้แบบนี้ครับ ซึ่งก็ถือว่าออกมาดูเท่เลยเหมือนกัน ท่านี้นะครับก็จะเป็นท่านึงที่ทำการจัดออกมาได้และก็ขาดไม่ได้สำหรับไฟเลยนะครับ ก็คือการตั้งท่าก่อนใช้ Crimson Smash นั่นเองนะครับ ซึ่งตัว Next Faiz เนี่ยตัวเท้าของเขาอ่ะจะได้ไม่ดีเท่ากับตัวไฟร่างปกติหรือว่าร่างเก่านะครับ แต่ว่าจะเห็นได้ว่าทำการจัดท่านั่งยองๆเนี่ยออกมาได้ดูสวยแล้วก็ดูดีด้วยนะครับ เรียกว่าโอเคเลย ท่าถัดมานะครับก็แน่นอนว่าจะเป็นท่าโดดเตะ Crimson Smash ของ Next Faiz นะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย Next Faiz เนี่ยเขาไม่ต้องใช้ Two Pointer นะครับกดจากเข็มขัดแล้วก็ทำการโดดเตะได้เลย ท่าเตะเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าท่าประมาณไหนนะครับ ก็เลยอิงจากท่าร่างปกติแทนนะครับ เราถอดหน้ากากของ Next Faiz กันดูนะครับ ตัวใบหน้าเนี่ยก็จะออกมาเป็นราวๆนี้ ครับ ซึ่งก็ถือว่าออกมาดูใช้ได้อยู่เหมือนกันครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว Faiz Phone ทเวนตี้ Plus ที่เป็นแบบ Accel Mode นะครับ ตัวหน้าจอจะเปลี่ยนไปนะครับ ตัว Memory เนี่ยมันจะเป็นรูปทรงของ Accel นะครับที่จะเป็นสีขาวแดงแบบนี้นะครับ จริงๆน่าจะเป็นสีเงินแดงมากกว่า แต่ว่าสกรีนออกมาเนี่ยรายละเอียดได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะมาพร้อมกับตัวหน้ากาก ที่เป็นดวงตาเนี่ยสีแดงแบบนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับสีเหลืองเลยที่จะมีตัวกระจกครอบข้างหน้ามาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนเป็นร่าง Accel กันนะครับ เริ่มจากเป็นตัวโทรศัพท์ก่อนนะครับ ก็ถอดตรงนี้ออกมา แล้วก็เอาตัว Accel Form เนี่ย ใส่เข้าไปตรงๆนะครับ แค่นี้ แล้วก็เปลี่ยนช่วงตากันต่อนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าถอดตัวกระจกข้างหน้าออกก่อนนะครับ เพราะมันค่อนข้างบางมากๆเลย แล้วก็ทำการถอดดวงตาออกนะครับ การดันจากข้างหลังออกมา ครั้งแรกเนี่ยจะค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่ามันจะแน่นนะครับ ออกมาได้เป็นแบบนี้ แล้วก็เอาสีแดงนะครับถอดกระจกข้างหน้าเหมือนกัน ใส่เข้าไป ครับ แน่นอยู่ ได้เป็นประมาณนี้ แล้วก็เอากระจกข้างหน้าเนี่ย เสียบกลับเข้าไป ครับ ก็จะเป็น Accel Form ประมาณนี้ พร้อมกับเลื่อนตัว หน้าอกนะครับเรียบร้อย แล้วนี่ก็คือ Kamen Rider Next Faiz Accel Form นะครับที่ต่างจากร่างปกติเนี่ยก็จะมีตัวหน้าอกที่ทำการเปิดออกนะครับสลับด้านไปอยู่ด้านหนึ่งแทนแล้วก็ในส่วนของตัวเข็มขัดนะครับที่ตัว Faiz Four Twenty Plus เนี่ยจะเป็นแบบของ Accel นะครับแล้วก็ดวงตานะครับที่สลับจากร่างปกติ จะเห็นได้ว่าตัวขีดใหญ่ข้างบนเนี่ยอยู่ข้างล่างแทนประมาณนี้นะครับแล้วก็ดวงตาจะกลายเป็นสีแดงของร่าง Accel นะครับ detail อื่นๆเนี่ยจะไม่เปลี่ยนไปมากนะครับแต่ก็ถือว่าออกแบบมาได้น่าสนใจที่ทำการเปลี่ยนตัวช่วงอก นะครับ หลักของร่าง Accel Form นะครับทำให้ Next Faiz สามารถทำการเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วในเวลาที่จำกัด และก็การโจมตีต่างๆเนี่ยจะรุนแรงขึ้นจนปิดฉากศัตรูได้อย่างง่ายดาย แต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่ในหนังเนี่ยเขาไม่ได้ใช้อะไรมากเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นการเทียบกันระหว่างตัว Faiz ร่างปกติกับ Next Faiz ในรูปแบบของชินโจกุโจเซโฮนะครับ ในแง่ความสวยงามเนี่ยผมให้ออกมาสวยทั้งคู่นะครับตัวงานเนี่ยออกมาดูดีทั้งคู่เลยนะครับ ในแง่ความชอบเนี่ยผมก็ต้องชอบตัวนี้มากกว่านะเพราะว่ามันเป็นภาพจำจากสมัยก่อนนะครับก็เป็นร่างที่ผมคิดว่าออกมาดูดีมาก แต่ว่าถ้าพูดถึง detail รายละเอียดเนี่ยก็ต้องบอกว่า Next Faiz เนี่ยทำออกมาดีกว่านะครับคือรายละเอียดของมันเยอะมากๆแล้วก็ออกมาดูโอเคเลยนะครับเนี่ย ตัวงานคือแบบรายละเอียดเยอะมาก ถ้าเทียบกับไฟร่างปกตินะครับ ตรงจุดขยับเนี่ยผมว่าทำได้พอกันนะครับแต่ว่า Next Faiz เนี่ยจะดีกว่าตรงช่วงหลังที่ผมคิดว่าขยับได้โอเคเลย ส่วนของไฟเนี่ยคือตรงเท้านะครับที่ขยับได้ค่อนข้างดีมากๆเลย ไม่การจัดท่าเนี่ยทำได้เยอะมากนะครับ ในส่วนของข้อเสียข้อควรระวังของ Next Faiz ตัวนี้นะครับรวมๆผมไม่ค่อยติดใจอะไรมากนะครับคือจุดขยับของเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ถ้าจะมีให้พูดถึงก็จะเป็นตัวช่วงเท้านะครับผมรู้สึกว่าถ้ามันขยับเพิ่มได้กว่านี้นิดนึงเนี่ยน่าจะดีเพราะว่าการจัดบางท่าเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้ามันขยับเท้าเพิ่มได้อะมันจะให้การจัดดู smooth แล้วก็ดูดีขึ้นนะครับ ส่วนข้อควรระวังหลักๆก็จะเป็นตัวหน้ากากนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะบางอยู่แล้วก็หลุดง่ายด้วยนะครับทำให้การเล่นเนี่ยต้องมีการระวังนิดนึง อื่นๆเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการอัปเกรดจากตัวเดิมเหมือนกันนะครับอย่างช่วงปากเนี่ย ที่มันไม่ชนกับผู้ปกครองหรือว่าอะไรมากทำให้การเล่นเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดการลอกของสีเนี่ยค่อนข้างยากเลยนะครับ อีกจุดนึงคือตัวเข็มขัดนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันแน่นแล้วก็โอกาสหลุดของตัวเข็มขัดเนี่ยมันน้อยมากทำให้การเล่นเนี่ยมันค่อนข้าง smooth แล้วก็โอเคมากๆกว่าตัวเก่าที่เข็มขัดเนี่ยมันหลุดบ่อยมากๆนะครับ Figuarts Next Faiz ตัวนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยได้ลองจับเล่นดูแล้วก็รู้สึกว่าชอบขึ้นมากว่าตอนแรกเยอะเลยนะครับรู้สึกว่าเขาออกแบบตัวเกราะมาเนี่ยก็ดูเท่ดี ดูขยับเองเนี่ยก็ทำออกมาได้เยอะเหมือนกันนะครับการจัดท่าก็เลยออกมาดูสวยและก็ดูเท่ด้วย ของแถมที่ให้มาเนี่ยของไฟตัวเก่านะครับก็คือเขาให้ตัวอาวุธที่เป็นโหมดปืนแล้วก็ตัวหมัดมาให้นะครับ ก็ถ้าใครมีดาบจากฟิกวารุ่นเก่าเนี่ยก็จะทำการจัดท่าได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีข้อดีตรงที่ว่าเขาสามารถทำการแปลงร่างเป็น Accel Mode ได้นะครับทำให้การจัดท่าเนี่ยทำได้เยอะกว่าตัวไฟร่างแรกด้วยนะครับ โดยรวมนะครับก็ถือเป็นงานที่ทำออกมาได้ดี แล้วก็ทำการเล่นได้สนุกมากนะครับ ซึ่งผมจะมีไคสะอีกตัวหนึ่งถ้าได้มาแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันนะครับ รีวิวของ Figuarts Shinkocchou Seihou Kamen Rider Next Faiz ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ